มาตัง
เอ้ยย้อน จากนี้ย้อนไป
มาย้อนไปมาเอายัง วันนี้เราจะมา อะไรนะ
น้องยักษ์
น้องยักษ์ <laughs> มา น้องรักไม่อยากเป็นยักษ์นะครับวันนี้ว่าเรานิทานให้พี่มาตังฟัง
น้องติดกลัวเนาะ
อ้อน้องขอโทษขอโทษ น้องรักเป็นเด็กหน้าตาน่ารัก
ไปหน่อยนะ อะไรพี่เมย์
ได้ไหมพี่เมย์
ได้
ดูกล้องสิ
ได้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 
ได้ไหมโอเค
ไม่แต่ต้องใกล้หน่อย
มา
ใกล้หน่อย
อุ้ยอย่าไปจับดิเดี๋ยวก็ล้มดิ มาน้องรัก
ถ่ายอยู่เหรอ
ทายุ มาพี่มาตัง
เอ้ยย้อน จากนี้ย้อนไป
มาย้อนไปมาเอายัง วันนี้เราจะมา อะไรนะ
น้องยักษ์
น้องยักษ์ <laughs> มา น้องรักไม่อยากเป็นยักษ์นะครับวันนี้ว่าเรานิทานให้พี่มาตังฟัง
น้องติดกลัวเนาะ
อ้อน้องขอโทษขอโทษ
ได้ขึ้น
จนดูน่ากลัว ใบหน้าของน้องรักจะค่อยๆเปลี่ยน
ไปหน่อยนะ อะไรพี่เมย์
ได้ไหมพี่เมย์
ได้
ดูกล้องสิ
ได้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 
ได้ไหมโอเค
ไม่แต่ต้องใกล้หน่อย
มา
ใกล้หน่อย
อุ้ยอย่าไปจับดิเดี๋ยวก็ล้มดิ มาน้องรัก
ถ่ายอยู่เหรอ
ทายุ มาพี่มาตัง
เอ้ยย้อน จากนี้ย้อนไป
มาย้อนไปมาเอายัง วันนี้เราจะมา อะไรนะ
น้องยักษ์
น้องยักษ์ <laughs> มา น้องรักไม่อยากเป็นยักษ์นะครับวันนี้ว่าเรานิทานให้พี่มาตังฟัง
น้องติดกลัวเนาะ
อ้อน้องขอโทษขอโทษ น้องรักเป็นเด็กหน้าตาน่ารักยิ้มง่ายและคุยเก่งวันนี้เป็นวันหยุดน้องรักจึงชวนเพื่อนๆมาเล่นที่บ้านอย่างสนุกสนาน
แล้วก็
ขณะที่น้องรักกำลังเล่นรถไฟคันโปรดอยู่นั้น เพื่อนคนหนึ่งเห็นก็อยากเล่นบ้างแต่น้องรักรู้สึกหวงจึงไม่ยอมแบ่งให้เพื่อนเล่น น้องรักกับเพื่อนยื้อแย่งรถไฟกันไปมา จนน้องรักรู้สึกโกรธใช่ป่ะ
ใช่
น้องรัก โกรธเพื่อนมากจึงกรีดร้องเสียงดังกระทืบเท้าตึงตังใช่ป่ะ ขว้างปาของเล่นกระจัดกระจายจนเพื่อนๆตกใจใช่ไหมครับ เวลาที่น้องโกรธ หัวใจของน้องรักจะเต้นเร็วขึ้นแรงขึ้น
ปึ้ง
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 <laughs> จนแทบจะระเบิดออกมา จมูกของน้องรักก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ใจขึ้น
จนดูน่ากลัว ใบหน้าของน้องรักจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีแดงเรื่อๆ จนกลายเป็นสีแดงแจ๋ <laughs> โอ้นี่มาแล้วมาแล้ว ยักษ์มาแล้ว เพื่อนๆชี้ไปที่น้องรักพร้อมตะโกนว่าดูนั่นสิ พวกเธอเห็น